สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาระบายสี ฟลัตเตอร์ชาย นะครับ ฟลัตเตอร์ชาย ตัวจะเป็นสีเหลืองนะครับ ตัวเป็นสีเหลืองแล้วก็ระบายสีเหลืองไปนะครับ ในจออาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าสีเหลืองมันเป็นสีที่อ่อนมากๆ แต่ถึงมองไม่เห็นก็ ก็ต้องระบายไปก่อนนะครับกล้องที่ใช้อัดก็เป็นกล้องมือถือ มันก็เลยความละเอียดไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ก็ ก็อัพให้น้องๆดูได้ทุกวันเนาะ ก็แปลว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอ่า ตัวสีเหลืองนะครับ ระบายให้มันเข้มหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวน้องๆมองไม่เห็นกัน ต่อมาเมื่อสีเหลืองแล้ว เราก็จะทำส่วนที่เป็นน้ำหนักด้วยสีส้มนะครับ เพื่อจะได้มองเห็นชัดขึ้นเนาะ แล้วก็ให้มันดูแบบมีน้ำหนัก มี มีความโค้งนะครับดูแล้วแบบมีแสงเงา ฟลัตเตอร์ชายผมก็จะเป็นสีชมพูอ่อนเนาะ แต่มันก็ขี้อายสมชื่อ ฟลัตเตอร์ชาย เลยตรง ตรงนี้น่าจะโดนเงาของผมบังอยู่ใช่ไหม เราก็จะระบายให้เป็นสีแบบมีเงาด้วยนะครับ เดี๋ยวขอลบตรงนี้นิดนึงดูเหมือนมันเลอะๆแก้ได้ไหมแก้ได้ไหมเอาคืนได้ไหม สะอาดไหม โอเคดีขึ้นนะครับ ตาของฟลัตเตอร์ชาย น่าจะสีฟ้าเนาะเท่าที่ดู ก็จะ เว้นตรงนี้นิดนึงนะครับเสร็จแล้วเราก็จะระบายลงไป ระบายให้เต็มนะครับ เว้นตรงนี้นิดนึงให้มันขาวๆไปเลย แล้วก็ระบายให้เต็ม คราวนี้ก็ เอาสีเข้มขึ้นแล้วกัน สีเข้มขึ้นสีน้ำเงินที่เข้มขึ้น มาระบายในส่วนของ ตาด้านบนนะครับ พยายามอย่าระบายให้ออกนอกเส้นนะครับ อย่างนี้ครับ ต่อมา ฟลัตเตอร์ชายจะเป็นผมสีชมพูอ่อน แต่สีชมพูเรา ทู่มากขอเหลาแป๊บหนึ่ง เป็นการวาดรูปที่ไม่เคยเตรียมอะไรเลยนะครับ เหลาสีแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เตรียมอะไรล่วงหน้านะครับถึงเวลาวาดก็วาด อ้าว มาระบายสีกันต่อ เราก็จะ ใช้สีชมพูอ่อนนะครับระบาย ให้ทั่วเลย แต่อย่ากดแรงนะครับ ค่อยๆระบายให้ทั่วนะครับไม่ต้องกดแรงๆ ระบายทับเส้นสีดำได้นะครับแต่อย่าออกไปนอกเส้น ไม่งั้นมันจะดูเลอะไม่สวยนะครับ มีน้องใช้ชื่อว่าไก่ไก่นะครับ มาดูแล้วชอบบอกว่า พี่ทำหนูกากอีกแล้ว ก็จริงๆแล้วน้อง ไม่กากหรอกครับ น้องยังเด็กๆอยู่เลย หัดวาดบ่อยๆ ดีไม่ดีกว่าจะอายุเท่าพี่นี่เก่งกว่าพี่อีก ดังนั้น ไม่ต้องกลัวนะครับ รู้สึกว่าอยู่ป ห้า กันเนาะ ตอนป ห้า พี่ก็ยังวาดรูปไม่เป็นเลยนะครับ ดังนั้นเราฝึกกันได้ อย่ากลัวนะครับ อย่ากลัวว่าวาดไม่เป็น วาดไม่สวย กลัวไม่ได้วาดดีกว่าครับ สมัยนี้ดีมากเลยนะครับ มีอินเทอร์เน็ต มีคนสอนในอินเทอร์เน็ตแบบนี้ด้วย ไม่ต้องไป หาวิธีวาดแบบด้วยตัวเอง ไม่ต้องหัดเองนะครับ ก็ดูจากอินเทอร์เน็ตไปแล้วก็หัดวาดไปตามด้วย รับรองนะครับว่า กว่าจะโตนี้จะวาดรูปเก่งมากกันเลยนะครับ ก็ขอให้น้องๆ สนุกสนานกับการวาดรูป แล้วเดี๋ยวก็จะวาดเก่งกันเองนะครับ ฟลัตเตอร์ชาย นี้ผมขั้นแรกนะครับ ต่อมา ต่อมาก็จะใช้สีชมพูที่เข้มขึ้น อันนี้สีอะไร สีแดง สีชมพู อ่า ใช้สีชมพูที่เข้มขึ้นนะครับ มา ระบายส่วนที่ ควรจะเป็นเงานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แบบ อยู่โดน โดนวัตถุอื่นทับอยู่อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นเงา ถ้ายังดูไม่เป็นก็ดูที่พี่ระบายนะครับ ตรงไหนที่มันเข้มขึ้น แต่เนี่ยครับ ถ้าเราระบายเบาๆ มันก็จะเหมือนกับเรา ได้มีการไล่สีมันด้วยนะครับ ทำให้แบบดู มีน้ำหนัก มีอ่อนแก่ ดูแล้วก็ ทำให้งานเราดูสวยขึ้นนะครับ แม้ว่าบางที ตัวอย่างเราจะดูแบบสีเรียบๆนะครับ แต่เราก็สามารถมาระบายให้มันดูแบบมีน้ำหนัก ด้วยได้ ก็จะ งานเราก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ แต่อยากแจกรูปนี้จังเลยอะ เดี๋ยวจะตัดขอบขอบ แล้วก็แจกส่งไปรษณีย์ แต่ไม่รู้จะแจกกันยังไงดี มีวิธีไหนแจกได้บ้างเนาะ จับฉลาก ไหม เดี๋ยวถ้าคิดกติกาได้ เราจะบอกนะครับว่าทำยังไง แล้ว ถ้าอยากได้รูปนี้ไปอยู่ที่บ้านต้องทำยังไง เดี๋ยวคิดกติกาได้ก่อนนะครับ เราจะบอกนะครับ กระดาษนี้ก็เป็นกระดาษร้อยปอนด์นะครับ เป็นกระดาษที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับการวาดรูป แต่ราคามันก็ค่อนข้างสูงนะครับ แต่พี่ซื้อมาแบบเป็นเขาตัดให้เป็นห่อแล้วก็ โอเคนะครับ ราคา เฉลี่ยต่อแผ่นไม่แพงมาก แต่ซื้อตอนแรกสิห่อละร้อยกว่าบาท นี้เราก็ระบาย เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ การระบายสีก็ ประมาณนี้นะครับ มีให้เก็บรายละเอียดเรื่อยๆ ทำเป็นผมอีกกลุ่มหนึ่งดีกว่าที่เราไม่ได้ตัดเส้น อ่ะ ผมก็น่าจะเสร็จได้แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างครบแล้วล่ะ ต่อไปก็เอาสีฟ้ามาอีก สีฟ้าเราจะระบายตรงตัวของผีเสื้อนะครับ แล้วก็ ตรงกำไลด้วยแล้วกัน ตัวอย่างไม่มีนะครับ กำไล แต่ก็ ด้วยความที่ข้อมือโล่งๆ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆ แล้วก็กระโปรงจะเป็นสีเขียวขี้ม้านะครับ เป็นสีเขียวที่ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยใช้เลยนะครับ เธอเกิดมาเพื่อสีนี้จริงๆ อืม เหมือนกับมันจะตกกล้องเนาะ งั้นก็ระบายแค่นิดเดียวพอ เดี๋ยวพอทำคลิปเสร็จค่อยระบายต่อนะครับ ตรงที่มันตกกล้อง ตรงขอบขอบนี้ก็จะเอาเข้มๆนะครับ เสื้อ เสื้อก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ไม่มีลวดลาย ก็จะใช้วิธีระบายให้ ใช้สีฟ้านะครับ ระบายให้เหมือนกับมีแสงเงา อ่ะ คราวนี้เอาเขียวขี้ม้ามาระบายเป็นกำไลอีกอันนึง กำไลจะได้มีสองสี อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ฟลัตเตอร์ชาย ระบายสี สำหรับคลิปนี้ก็ จากกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ